สวัสดีครับวันนี้มี กระบะ Isuzu ตอนเดียวนะครับ เป็น Isuzu Spark ปี 2009 นะครับ เป็นเครื่อง 2.5 สีขาวสวยครับ มีล้อแม็กขอบ16 ยางโยโกฮาม่านะครับ แม็กไนเนอร์พร้อมคอกครับ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ นี่รอบนอกสวยแบบนี้เลยครับ ทะเบียน1ตอง2นะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีครับคัสซีสวย ภายในเรียบร้อยครับ รถเดิมไม่มีพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอนครับ นี่ เพจเดิมนะครับ ปี 2009 แท้ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับ คานหน้าเดิมนะครับ โอเคนะครับ ลูกค้าคนไหนที่หา กระบะตอนเดียวไว้ใช้งานนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 062 นะครับ 401 7091 นะครับ หรือ add ไลน์มาตามเบอร์โทรนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ